เคลียร์เฟส
ท้าพิสูจน์
ผิวสวย
ใสเนียน
ในเจ็ดวัน
เย้
ที่เจ็ดวันเพราะอะไรเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เจอกันมาตั้งเจ็ดวันแล้วแต่ว่าหน้าเราก็ยังสวยใสเนียนอยู่เลยค่ะทุกคน
เพราะเรามีตัวช่วยคือตัวนี้นี่เอง
จริง
บอกเลยว่าลองใช้จริงแล้วใช้เองเลยด้วยคือแบบว่าใครที่หน้าแห้งหน้าคล้ายหน้าหมองคล้ำคือสามารถใช้ได้เลยบอกเลยว่าผิวสวยใสเนียนแน่นอนกริบกริบบอกเลยไปตามจ้า
Yes yes yes
ซึ่งวันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์กันต่อในช่วง เรดสปินการละคร special
อ่าไหนๆวันนี้นะคะเป็นคลิปขายของใช่ไหมโอเคงั้นเกมวันนี้นะคะเราจะมา
ขายของค่ะทุกคน
ใช่ตามบทบาท
แล้วก็อารมณ์ที่ได้โดยเราจะจับฉลากสองกองมีอาชีพแล้วก็มีอารมณ์นะคะ
ใช่เราให้พี่ทีมงานเตรียมให้
เย้
มาสรุปกันอ่ะเริ่มจากคนแรกเลยคนแรก
แพรนะคะก็ได้แอร์โฮสเตสนะคะกับ character เท่ซึ่งสจวตยังไงอย่างเงี้ยงงอะอะไรอะ
หลีได้ครูเป็นสีนะคะแบบแซ่บ
ไอ้ไอ้อยากเห็นเนาะ
เออเช่
เช่ได้หมอนะคะแล้วก็เป็นเช่
อ๋อเช่
ได้ไหมคะออนไลน์น่ารักค่ะ
เป็นกระเป๋ารถเมล์ที่น่ารักเหมือนกันค่ะ
นี่เราเป็นแม่หมอที่แซ่บๆ
เอายังอ่ะ
พร้อมยังสนุกแน่พูดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเช่รับบทเป็นหมอเท่ๆนะคะ
คุณหมอคะลูกดิฉันไอค่ะฉันต้องแก้ยังไงดีคะลูกฉันไอมาประมาณเจ็ดวันแล้วค่ะคุณหมอ
อาการหนักไหมคะ
เนี่ยเลยค่ะไอทุกวันเลยค่ะไอแบบเช้าก็ไอ
I love you
I love you too
อย่างแรกที่ควรจะแก้นะคะนี่ค่ะอ่านป้ายหน้าร้านก่อนนะคะโรงพยาบาล และอย่างที่สองนะคะ
แต่ลูกดิฉันไอไม่รู้คุณหมอดูสิคะลูกดิฉันไอจนหัวยุ่งหมดเลย
ขอตรวจหน่อยค่ะ
ลูกเปิดปาก
ดิฉันว่าลูกของคุณปกติดีนะคะแต่ว่าที่ไม่ปกติคือคือผิวหน้าของ
แต่ลูกดิฉันเป็นอะไรคะ
ทำไมคะคุณหมอทำไมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
คุณหมอเป็นตัวช่วยไหมคะ
แต่ว่ามีทางแก้แน่นอนค่ะ
ยังไงคะ
ดูหน้าหมอค่ะ
แสบตา
หน้าหมออย่างเงี้ยเพราะหมอใช้ Clear Face คุณต้องลองใช้ Clear Face ดูมีสองสูตร เลือกสรรตามได้ตามใจ
ได้เลยค่ะอย่าขำค่ะหนึ่งสองสาม
ลูกของคุณเลือกสรรได้ตามใจ
ขอเท่
ลูกของคุณเลือกสรรได้ตามใจ เพราะว่า มันใช้บำรุงผิว ลองเอาไปใช้ไหมคะ
เคลียร์เลย
ใช้แล้วดี
สวัสดีค่ะ เราบอกเป็นกระเป๋ารถเมล์ที่น่ารักค่ะ
เรื่อง รถเมล์ปุ้นปุ้นเหรอโอเคต่อต่อ
เอาไปไหนคะวันนี้
จะไปฮอกวอตส์
ไปฮอกวอตส์เหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีได้บัตรเชิญ
สามหมื่นค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ระวังหลังระวังแพงนิดนึงขอบคุณค่ะ แลกกันนะคะ หน้าใสนะคะอากาศร้อนแบบนี้ก็ยังจะหน้าใสนะคะ น้องไปไหนคะ
เอาไปกับเพื่อนนะคะ
ไปกับเพื่อนเอ่อเพื่อนน้องไปไหนคะ
ไปกับยายค่ะ
ยาย
ยายอะไรเฮ้ย
ยายไปไหนอ๋อเขาบอกว่าเป็นยายนะคะยายไปไหนนะคะ
เรียกคนเดียว
แล้วสรุปไปไหนคะ
ไปกับยายค่ะ
แต่ตังไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกเอา
ไม่เป็นไรเออเอาเอาอะไรคะ
ของที่อยู่ในใจ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยของดีเนี่ยที่เนี่ย
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออไปไหนล่ะคะ
ไปกับสามคนนะ
เออก็ได้ค่ะเอาสีอะไรคะ
เขียว
มีสองสูตรนะคะ สีเขียวนะคะอุ้ย
ยัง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 
ยังเออพี่คนขับคะขับเบาๆหน่อยค่ะพอดีว่าแบบโอ้โห ไม่เป็นไรนะคะถึงรถจะเบรกแต่ว่าหน้าเราเนี่ยก็ยังแบบว่าใสอยู่นะคะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าพวกเรามี
Clear Face เฮ้ยรถรถเลี้ยวขวา เลี้ยวขวารถเมล์รถเมล์รถเมล์
แม่หมอสุดแซ่บ พวกเจ้าสองคน ชื่อฟ้าเผากับไดอารี่ใช่ไหม
รู้ได้ยังไงอะคะ
เพราะข้าเลือกเจ้ามาไง
ถึงว่าอยู่ดีก็มานั่ง
ใช่ เจ้าสองคนมีเรื่องอะไรมา ถึงมาหาข้า
คือแบบว่า พูดไม่ออกตอบไม่ได้
เจ้า หน้าหมองคำใช่หรือไม่
รู้ได้ยังไงอะ โอ้ my สวยตะลึง พร้อมกับความแซ่บในตัว
ข้ารู้
หมอใช้อะไรอะคะ
พวกเจ้าอยากรู้เคล็ดลับใช่ไหมข้าจะให้ของวิเศษแก่พวกเจ้าสองคน ข้าขอแซ่บแป๊บนึงเพราะข้าได้บท
โอเค
เสร็จเพิ่มไป
เฮ้ยเสร็จมาแล้ว
สอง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 หวยหกก็
สองห้า
โอ้
จริงๆมันสองห้าสิบ
อ๋อพูดผิด
ใช่ ข้าให้สิ่งนี้กับเจ้า บอกเลยถ้าเจ้าใช้ผู้ชายจะหลงผู้ชายจะรัก หน้าเจ้าจะใส่กิ๊กเนียนเหมือนตูดเด็ก
แล้วหมอใช่ไหมคะ
หมอก็ใช้
หมอใช้สูตรไหนอะคะ
หมอใช้ทั้งสองสูตร
แล้วหมอมีแฟนไหมคะ
ยังไม่มีเพราะว่าหมอต้องเลือกเยอะหน่อย แต่หมอบอกเลยว่า
พอ
Clear Face ดีกล้องสอง
กล้องอยู่นี่
ถ่ายถ่ายมีสองกล้องอะ
เอากล้องนี้ดี
กล้องนี้ชัดกว่าหมอ
กล้องสอง ข้าบอกเลยว่า
แซ่บกว่านี้
สำหรับคนที่กำลังดูอยู่
แซ่บกว่านี้
ขอพัดหน่อย
พัดไป
ข้าบอกเลยว่า
ว่า
Clear Face ใช้ดีจริง
มาแนะนำตัวนะคะพอดีเป็นครูเป็นสีแบบแซ่บ แซ่บแบบ
เป็นไป
เกินไป
โอเคแค่นักเรียนทั้งหมดเตรียม ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
แกก็ว่าคงเป็นสิ่งมันกบไหม
เฮ้ยอะไร โอเคค่ะวันนี้นะคะคุณครูอ่ะในเมื่อคุณครูเป็นคนแซ่บใช่ไหมมีของมาแจก
เฮ้ย
ค่ะ
ครูใจดีอ่ะ
วันนี้ครูใจดีค่ะว่าครูรู้สึกว่าสวยนิดนึง
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เหลือใครจะเอาใครอยากได้ใครอยากได้ใครอยากได้
หนูหนูหนู ขอบคุณครับ
วันนี้เห็นที่แจกไปไหม ครูจะมาสอนคือแบบขอยืมหน่อยขอคืน คือลืม เอออันนี้อ่านว่าอะไร
Clear Face
ตอบได้ค่ะ
เมื่อกี้ตอบแบบ
ตอบแล้ว
โอ้ยอ่ะไหนไหนพูดสิ
Clear Face มันผิดเหรอ
มันแบบคือครูสอนอังกฤษมาหนึ่งหนึ่งนาทีอ่ะ
อ๋อ
มันก็แบบมันเฉียดเท่าแล้วเนี่ย
แล้วแล้วมันต้องอ่านว่าไง
อ่านว่าไงคะ
เคลียร์
เคลียร์
เคลียร์แล้ว
เอาใหม่
เคลียร์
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 เออ ลิ้นปั๊บ
ปั๊บ อ๋อยังไม่จบเหรอ
วันนี้ครูทำไมสวยไหม
สวย
ครูสวยมากสวยแล้ว แต่ เพราะครูใช้เคลียร์ ปั๊บ
เก่งมาก เก่งมาก
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์รับบทเป็นน่ารักค่ะ เอ้ยคนดู อ้าวยังไม่มา
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
คนหนึ่งคนหนึ่งไปไป
เอาไปแล้ว
ขายอะไรหรอ
เฟซเฟซ
จะซื้อก็ซื้อสิเอ็นวิว
เขาเขาเขาเขียนมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เขาบอกว่าสามซอง
สามซองเหรอคะ นี่นะคะ
ไม่ไม่คนดูสามคนเฉย
เอาแล้วเอาแล้ว นี่ไงนี่ไง ซี เอฟ ซี เอฟ หนึ่ง
อ๋อกดกดเอ้ยไม่ใช่กด cap ค่ะ cap นะคะ
เขาเอาสีเขียว
สีเขียว
โอ้น่ารักอะไรเนี่ย
กดกด cap ค่ะ cap แล้วก็ cap แล้วก็ทักมานะคะ เดี๋ยวจะตอบค่ะ
มีคนทักมาบอกว่า
เพราะว่าอะไร
เหมาหมดลังเลยเพราะว่าใช้ดีมาก
โอ้ยจริงเหรอคะใช้ดีมากใช่ค่ะนี่แม่ค้าก็ใช้นี่เพื่อนก็ใช้มาเลยค่ะสี่สิบเก้าบาทใครดีจริงๆอันจะจัดมาใช่ไหมคะ ไปค่ะไปค่ะ
หน้าใสอย่างเดียวนะคะหน้าบานไม่เกี่ยว
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อโอเคขอโทษ
ใครสนใจนะคะกด cap มาเลยค่ะแล้วกดหนึ่งบอกว่าเอาสีเหลืองกดสองนะคะแล้วก็เอาสีเขียวกดสามค่ะ
แต่ถ้าจะเอาแบบแม่ค้าน่ารักน่ารักไปรับเรียนที่บ้านกด บ๊ายบายแค่นี้นะคะ
ซื้อเลยค่ะ Two three let's go
ซี เอฟ กับ ซี ซี นะคะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบทราบทราบอย่าง่วงคนข้างหลังอ่ะ
เออมาขึ้นเครื่องบินก็หัดทำงานทำการให้ดีๆหน่อย
นะคะฟัง ตรงนี้คือยังไง
กองเลิก
ไม่ใช่ clear face
เฮีย
อย่างนี้คือยังไง
เคลียร์สเปซหรือเปล่า
clear face อย่าเถียง อย่างนี้คือยังไง
หน่อย
ปัดขวา clear face เอาเป็นว่าถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญนะ หรือใดก็ตามนะ ขึ้นเครื่องบินไปแล้วน่ะ เครื่องบินอย่าครับอย่าขำถ้าสมมติว่าขึ้นเครื่องบินไปแล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ดูใต้เก้าอี้
ดูใต้เก้าอี้เพื่อนเหรอ
ดูก่อน
ทำแหละ
มันคือ clear face ถ้าเกิดผู้โดยสารนะคะ สิวสุกหรือว่าใดๆก็ตามสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและหน้าหมองคล้ำใช้ clear face นะคะมีสองสูตร ของเขาดีมากจริง นี่ก็ใช้จนสจวดจีบเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคนเท่
อ๋อคนเท่อ๋อรับบทเป็นแอร์โฮสเตสคนเท่นะคะลืมบอกโอเคนั่นแหละก็เอาไปใช้แค่นั้นแหละก็ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าคนเท่ๆเขาก็ไม่พูดเยอะนะแค่นั้นแหละ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้ว
อ่ะจบแล้วจบแล้ว เก็บไปเลย เก็บไปเลยเหมือนกัน
ก็ก็จบไปแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ ที่ F ที่ซื้อก็อย่าลืมทักมานะคะ clear face นะคะ อย่าลืมทักมาทุกคนแจ้งที่อยู่อะไรอย่างงี้ด้วย
รอเร็ว
ก็ก็แจ้งที่อยู่
สัตว์สัตว์มันดื้อสัตว์มันดื้อ
อย่าลืมนะ
ครูก็ใช้ค่ะ
เราก็ใช้เหมือนกัน
ก็ใช้เหมือนกันใช้จริง ๆ นะ
ก็คือ
สจวดจีบ
ก็คือทำให้รู้นะคะว่าทุกอาชีพก็สามารถใช้ Clear Face ได้ เอาหมอไม่เอาหมอเอา
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลังปิดกล้อง